หมักก่อนใช่ไหม
อืม
หมักเอาไปทอดใช่ไหม อืม หมักนานไหมฟ้าใส กี่นาที ฮะ
อืม
ฮะ อะไร ใช้อะไรหมักบ้างบอกหมอ
กินน้ำไม่
ฮะ ใช้ซอสอะไรบ้าง ร้านนั้นอันนั้นอะไรอันเนี้ย คือ รสดีเหรอ อ๋อรสดีอ่า
จำได้อะ
อืม ยายเสร็จหรือยัง ฟ้าใสเขาจะโชว์การหมักหมูแล้วก็ทอดนะครับหมักหมูแล้วก็ทอด ห่างๆหน่อยเออจะได้ไม่กระเด็น
ยังไม่ทอดมั้ง
จะทอดแล้ว ต้องหมักนานไหมฟ้าใสกี่นาที ฮะ ยายเสร็จหรือยัง
4 โมงมันทอดอ่ะ
อ๋อทอด4 โมงทอดเย็นเหรอ พอแล้วยาย เยอะ
อ๋อเอาจานมา
อ่าจานมา
นี่เอาที่จานจานนะ จาน วางนี่
เปลี่ยนน้ำมันด้วยแม่ น้ำมันหมึกมันอันนี้ แล้วกระทะก็ต้องกระทะใหม่ไหม
แล้วถ้าใบโน้นอ่ะ
อ่าอ่ากลิ่นมันจะได้ไม่
ตั้งโน้นเอา
อ่าอ่า
เลยนี่เอาไว้ทอดปลาหมึก
อ่า
เนี่ยเอาอะไรวางวางเบาๆที่
อ่า
วางอะไรแดง
โหเปิดแก๊สเองเป็นด้วยนะใส่ ธรรมดาจริงๆเนี่ย พัฒนาไปไกลมากไม่ได้เจอกันนาน ตั้งกระทะ แล้วตั้งกระทะเสร็จแล้วใส่อะไรต่อ อ๋อน้ำมันน้ำมัน ภาษาอังกฤษเรียกอะไรน้ำมัน ภาษาอังกฤษเรียกอะไร ฮะ oil ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อ palm oil องุ่นนี่อะไรอะ grape องุ่นภาษาอังกฤษเรียกอะไร grape ใช่ไหม grape oil grape เฮ้ยถั่วเหลือง ถั่วเหลืองอะไรภาษาอังกฤษ ถั่วอะไรภาษาอังกฤษ coconut เหรอ
เสียงดังๆไม่ต้องเขินหรอก
ภาษาอังกฤษอะไร นะครับวันนี้เชฟฟ้าใสจะมาโชว์ การทอดหมู ต้องรอให้น้ำมันเดือดๆใจเย็นไม่ต้องรีบเชฟฟ้าใสต้องรีบนะ ไม่ธรรมดานะครับเชฟฟ้าใส
เอา
จริงๆเชฟฟ้าใสต้องทุบกระเทียมด้วยนะ ทุบไหม
มันมาใส่กระเทียม
ไม่ใส่กระเทียมนะ
อย่างก็ยังมีเนี่ยปลาปิ้งยังมีอยู่นะ
อ่า
ตอนเย็นน่ะเนี่ยตัวเบลเลอร์น่ะ อะไร
ฟ้าใสไม่ธรรมดา
ปิ้งสองตัวเลยเหรอ โอ้ ปิ้งหรือยัง ยัง
จะเชฟฟ้าใส ตอนทอดนี่จะทอดทีละแผ่นหรือว่าทอดหลายๆแผ่น
ปิ้งได้อะอุ่นได้อะหญิงเขาปิ้งไว้มาได้
หลายๆแผ่น
แต่เอง มาเป็นถูกอะไรเนาะ
เนี่ยเชฟฟ้าใสกำลังลงกระทะนะครับ
มี อ่ำนะ
โอ้โห หนึ่งชิ้น
ทำไปแหละ มันถอดถอด
สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น
กระเพาะหมูฮะนะจ๊ะอ้วนตึกนี่กระเพาะหมูฮะนะจ๊ะ
ห้าชิ้น
พอแล้วลูก
หกชิ้น เจ็ดชิ้น แปดชิ้นเนี่ยอันนี้ครับอันนี้คือการสาธิตทอด หมูแผ่นสามชั้นนะครับเชฟฟ้าใสกำลังทำนะครับกำลังทอดไป ดูลีลาการจับกระทะนะครับ ทำมาควงด้วยคก ใช่ไหม อ๋อ
เอาไม้มาปิด มันมาได้นะ
ปกติทิ้งไว้นานไหมครับเชฟฟ้าใส โอ้โหมีการควงกระทะ แสดงว่าถ้าไปอยู่ ฮาร์วาร์ด อยู่ออกฟอร์ด อยู่อเมริกาอยู่อังกฤษสบายเลยนะครับ ทอด สามชั้นแผ่นเป็นแล้ว อันนี้ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็น computer science หรือว่า
ออกฟอร์ดนี่มันปี
ฮะ
ปีอะไรปีสี่ปีห้าปีหก
อ๋อมีถึงด็อกเตอร์เลยแม่ที่ประเทศอังกฤษออกฟอร์ด
เออ
มหาวิทยาลัย
เออ
หลายร้อยปี กำลังจะลงแล้ว เชฟฟ้าใสกำลังจับหมูนะครับ การทำอาหารนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การปรุงอาหาร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคนะครับ การทำอาหารเนี่ย ใครทำอาหารเป็นคือไม่อดนะครับไม่อดไปอยู่ได้ทุกที่ทั่วโลกนะครับปรุงอาหารเป็นนะครับ แล้วเชฟฟ้าใสแกงเป็นไหมเคยทำแกงมาไหม เคยทำต้มไหม ทอดอย่างเดียวใช่ไหมอ๋อถนัดทอด เชฟฟ้าใสกำลังเอาจานมานะครับ ครับ
พูดบ้างดิ
ดูด้วยนะครับเชฟฟ้าใส
อะไรแล้วไม่พูดไม่จ๋า กินหมูก็หมูแล้วเนี่ย
แต่เชฟฟ้าใสเก่งนะครับเก่งนะเขาดูหมูด้วยครับว่าสุกไม่สุกยังไงไม่รีบด้วยโอ้โห แสดงว่าฝีมือใช้ได้ โอ้ โอ้โหกำลังพอดีเลย
ระวังน้ำมันกระเด็นนะ
มีกองเชียร์ด้วย ยายแก้วเป็นกองเชียร์ด้วย
หญิงอะไรเนี่ยหลอด
แล้วเชฟฟ้าใส ทอดไข่ด้วยไหมปกติ ทอดไข่ดาวอะไรได้ใช่ไหม อ๋อ
หญิงต้องกลับไปซื้ออ่ะอย่างที่ว่าด้วยลืมมันอ่ะ หลอดไฟอ่ะบะมีแล้วอ่ะหมอเปลี่ยนนี่นะ
หอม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 เลย น่ากินน่ากิน
หลอดไฟมันหมดละ
แล้วเชฟฟ้าใสสูตรนี้เอามาจากไหนเนี่ย ฮะ เอามาจากไหน YouTube หรือว่ายังไง ฮะ หรือว่ามาจากหมูกระทะ หมูกระทะ
อร่อยอยู่คนเดียวอะแกงแบบเนี้ยยาย
ใกล้หรือยังใกล้ยัง รอเชฟฟ้าใสกำลังดูโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ รอหมูด้วยนะครับรอหมู
แกงกุ้งปลาอย่างนี้
รอหมู รอหมูกรอบด้วย
ได้ยัง
นี่กองเชียร์นะครับกองเชียร์ หนึ่งคนสองคน อันนี้นอนเชียร์เลยนะครับนอนเชียร์ เชียร์ลุ้นอยู่นะ ดูฝีมือนะครับของเชฟ ใกล้ได้ยังครับเชฟโอ้โหมีน้ำมันกระเด็นด้วยเชฟ โอ้โหเชฟหลบแทบไม่ทันนะครับ โอ้โห น้ำมันกระเด็นเลย ให้ดูขั้นตอนนะครับ อ๋อรอให้มันแห้งกันใช่ไหม ได้ยังครับเชฟ มันจงมากนะครับเชฟกระทะทองวันนี้ อ๋ออ๋อมีคนลุ้นอยู่นะครับมีคนรออยู่
ได้แล้วยังอ่ะ
นี่วางแล้วเชฟวางแล้ว เชฟวางแล้วเชฟวางแล้ว
โตมาจะเป็นอะไรนะตอนเล็กๆอ่ะ
เชฟ
ด็อกเตอร์ไอ้เด้อ
ด็อกเตอร์วันนี้เป็นเชฟกระทะทอง
อยากเป็นเชฟ
ด็อกเตอร์อะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โห
เป็นด็อกเตอร์อ่ะ
ใจเย็นด้วยนะครับ ไปลงกระทะเสร็จแล้วนะครับ
ได้ยินพี่
น่าทานมากครับ
พูดไงว่าเป็นด็อกเตอร์หน่อยก็เลยเป็นด็อกเตอร์
อ๋อเสร็จแล้วไงต่อครับเชฟ ทอดต่อหรือพอแค่นี้ครับ อ๋อทอดต่อนะเชฟลงกระทะต่อนะครับ
อะไรที่ยังไม่หมดเหรอ
อ๋ออัน นี้วัดฝีมือนะครับ
แล้ว เดียวก็พอแล้วดิ
อันนี้วัดฝีมือเชฟด้วยนะครับ น้ำมันร้อนๆนะครับ น้ำมันร้อนๆแล้วก็ หมูลงกระทะที่สองนะครับ กระทะที่สอง วัดฝีมือเชฟ
พอแล้วของขาย
วัดฝีมือเชฟนะครับ
ข้างข้างพูดไปเลย
เชฟปรับไฟนะครับโอ้โหเชฟปรับไฟเป็นด้วย โอ้โห
ไฟแรงเนี่ยเบาไฟดิ
ทีนี้ เชฟรอนะครับเชฟรอนะครับ
เบาไฟ
โอ้ มีคนส่งซิกด้วย
เบาแก๊สอีก
โอ้โหมีกองเชียร์ด้วย เชฟฟ้าใสลงกระทะเองบ่อยไหมครับ ไม่ค่อยบ่อยนะอ๋อนานๆที แล้วเชฟฟ้าใสได้เข้าค่ายลูกเสือบ้างไหมเคยเข้าไหม อ๋อแล้วทำยังไงอะ โรงเรียนแจกข้าวหรือว่าทำช่วยกันทำ ช่วยกันทำอ๋อแล้วเชฟทำตำแหน่งไหนทอดผัด หรือว่าหุงข้าว ไม่ได้ทำอะไรเลยกินอย่างเดียวใช่ไหมเชฟ เออ โอ้ โห ไม่ธรรมดานะครับเชฟฟ้าใสเนี่ยนะ ไม่ไหม้เกินไปไม่เกรียมจนเกินไปนะครับ ก็ไปได้ทั่วโลกนะครับส่งไปอังกฤษได้นะครับ ส่งไปอเมริกาได้ ส่งไปออสเตรเลียได้ ไม่อดนะครับไม่อดไม่อด
ของพี่อย่าลืมมาแก้ราคาตรงรายการอาหารด้วยนะคะอะไรเงี้ย
แล้วไงสปอนเซอร์
30 บาทอะไรเงี้ยเนาะ
ส่งไปออสเตรเลียได้เลยตอนนี้ทำอาหารกินอาหารกินเองได้แล้วส่งไปเลยไหมม.4
ค่ะ
โอเค เชฟสปอนเซอร์บอกว่าจะส่งไปออสเตรเลีย ตอนจบม.3 โอเคไหม ยิ้มเชฟยิ้มนะครับ
พอแล้วลูก
โอเคแล้วดูเชฟเขาทำอะไรต่อนะครับ โอ้โหปิดหัวแก๊สก่อนด้วยโอ้โห ปิดต้นเลยหัวแก๊สก่อนแล้วก็ปิดโอ้โห โอเคเชฟโชว์กระทะหน่อยโชว์อันนี้หน่อยสองมือครับ โอ้โหสุด